สนับสนุนโดยเอโรสินค้าคุณภาพเพื่อมืออาชีพ by แมคโคร แมคโครคู่คิดธุรกิจคุณ ช่วงวัตถุดิบสูตรเด็ด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเชฟครับ
สวัสดีคุณเพชรค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Food Morning เมนูจานเด็ดนะครับ แล้วตอนนี้ผมอยู่กับผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารญี่ปุ่นของเราครับ เชฟเบญจวรรณสันเสถียรหรือว่าเชฟป้อของเรานะครับ
ทุกเมนูสร้างสรรค์ของอาหารญี่ปุ่นอันเลื่องชื่อ มาเรียนรู้จากเชฟต้นตำรับที่มีประสบการณ์ตรงจากประเทศญี่ปุ่น ที่พร้อมแนะนำในทุกรายละเอียดกับเชฟป้อเบญจวรรณสันเสถียรเชฟผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารญี่ปุ่น
เชฟครับ วันนี้ก็ไม่ธรรมดาเช่นเคยนะครับ
ค่ะ
เราพามาที่แมคโครฟู้ดเซอร์วิสสาขาศรีนครินทร์2นะครับ และวันนี้เชฟก็จะมีเมนูเด็ดๆอะไรมาฝากเราครับ
ค่ะ คุณเพชรเคยทานทาโกยากิใช่ไหมคะ
เคยสิครับ
คือปกติแล้วเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าไปกิ้งในเตานะคะ หรือไปทอด
อืม ใช่
วันนี้เราทาโกยากิตัวนั้นน่ะมาทำเป็นน้ำซุป
อ๋อเรียกว่าเมนูวันนี้ไม่ธรรมดาทีเดียวนะครับ
ค่ะ
คุณอาจจะได้เมนูใหม่ไปใส่ในร้านอาหารของคุณเลยก็ไม่แน่นะครับเอาละตอนนี้ก่อนที่จะไปดูกันไปหาวัตถุดิบหลักกันก่อนดีกว่าครับ
ค่ะ ค่ะ เชิญค่ะ
ไปครับ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตู้แช่แข็งนะคะ
ครับผม
เราจะเลือกทาโกยากิกันนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ
โอ้โห เดี๋ยวนี้ มาเป็น
สำเร็จแล้วใช่
สำเร็จรูปมากแช่เย็นนะฮะ น้ำหนัก 1 กิโลกรัม
ค่ะ 1 กิโลกรัมเนี่ยมี
นี่
50 ลูก วันนี้เนี่ยเราจะทำเป็นซุปใช่ไหมคะเราก็ไปทอด
ครับ
นะคะ หรือว่าจะไมโครเวฟก็ได้
ครับ สะอาดปลอดภัยใช้งานง่าย และก็สามารถควบคุมต้นทุนได้ง่ายด้วย
ค่ะ ค่ะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
ครับผม
อีกตัวหนึ่งนะคะที่ขายไม่ได้เลยนะคะ
ครับ
ก็คือตัวนี้ค่ะ น้ำซุปปลาแห้งเข้มข้นค่ะ สำหรับไว้ทำตัวน้ำซุปทาโกยากิ
นี่
ค่ะ ตัวนี้เนี่ยพิเศษเลยนะคะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยจะทำน้ำซุปปลาแห้งเนี่ยต้องเอาปลาแห้งมาเคี่ยวใช้ปลาแห้งจำนวนมากเลย
ครับผม
เคี่ยวให้เข้มข้นแล้วก็มาปรุงรสด้วยโชยุมิรินสาเก นะคะ ก็จะต้องเตรียมวัตถุดิบหลายอย่างก็ใช้เวลาด้วย
อืม
แต่ตัวนี้ขวดเดียวจบเลย
โอ้ ประหยัดมาก ๆ เลยเอาละตอนนี้วัตถุดิบหลัก
ค่ะ
ๆ เราก็ได้ครบแล้วนะครับ แต่ก่อนที่จะไปลงมือทำกัน ไปดูร้านอาหารที่โชคดี ที่ได้รับของรางวัลดี ๆ จากเอโร่กับมืออาชีพใช้เอโร่ครับ
มืออาชีพใช้เอโร่สวัสดีค่ะ พบกับพลอยปริตานะคะ ตอนนี้พลอยอยู่ที่ร้าน At Home ค่ะ ร้านนี้จะมีเมนูอะไรและใช้ผลิตภัณฑ์ของเอโร่หรือเปล่า เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อเมนูอะไรคะ
เมนูสปาเกตตี้เบคอนผัดพริกแห้งค่ะ
เมนูนี้มีความพิเศษยังไงบ้างคะ
รสชาติจัดจ้านเบคอนเต็มๆเลยค่ะ
ใช้วัตถุดิบที่สร้างสรรค์และมีคุณภาพแบบนี้ ยืนยันความอร่อยได้เลยค่ะ ร้านสวยๆแบบนี้มีเคล็ดลับมืออาชีพยังไงบ้างคะ
เราเน้นในการคัดเลือกวัตถุดิบที่มีคุณภาพเพื่อรสชาติของอาหาร และใส่ใจในบริการที่ดีเยี่ยมให้กับลูกค้าครับ
มืออาชีพใช้เอโร่ขอมอบผลิตภัณฑ์เอโร่สินค้าคุณภาพเพื่อมืออาชีพให้กับร้าน At Home ไปเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
แล้วครั้งหน้าพลอยจะไปตามหาร้านอาหารร้านไหนที่ยกให้เป็นมืออาชีพใช้เอโร่ต้องรอติดตามนะคะ ครั้งนี้พลอยลาไปก่อน สวัสดีค่ะ